Mind&Nat
อากาศวันนี้มันช่างสดชื่นจังเลยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวชายก็
โอ้ยอากาศสดชื่นจังเลยวันนี้ ว้าวท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใส
ใช่ไหมบันนี่เนอะเนอะเนอะ
ชายเกิลเธอมาทำอะไรหน้าบ้านฉันอีกแล้ว
โอ้ยมาหาเพื่อนคุยนะบันนี่
เธอไม่มีเพื่อนคุยเหรออยู่บ้านน่ะ
อยู่บ้านเธอจะให้ฉันคุยกับใครล่ะ
คุยคนเดียว
<laughs> เหมือนที่ฉันได้ยินเสียงจากบ้านเธอบ่อยๆอะนะ
ใช่แล้วชายเกิลแล้วช่วงนี้โควิดหนักมาก เราไม่สามารถที่จะมาพบปะใกล้ชิดกันได้นะ
โอ้ยเราต้องเว้นระยะนี่นา
ใช่เว้นระยะ
แล้วก็ตะโกนคุยกัน
ชายเกิล
บันนี่
ชายเกิลได้ยินไหม
ฉันได้ยินเธอชัดเจนเลย
แล้วเธอจะตะโกนทำไม
ฉันกลัวเธอไม่ได้ยินนะ
หรอ พอดีฉันฉีดวัคซีนแล้วสองโดส
โอ้ยฉันเพิ่งฉีดไปหนึ่งเองน่ะ
ว้ายฉันก็ติดโควิด
ไอ้ถึงจะฉีดแล้วแต่เธอก็ต้องป้องกันนะบันนี่
แต่บันนี่เป็นกระต่ายนะ
เธอใส่แมสไว้ด้วยก็ดีนะ
บันนี่ไม่มีแมสอะ
ฉันว่าเขาคงต้องทำแมสออกแบบมาใหม่แล้วแหละให้ใส่กับหูกระต่ายได้น่ะ
นั่นน่ะสิ โอ้ยใครจะรับทำบ้างเนี่ย
<laughs>
ชายเกิล
ว่าไงเหรอ
วันนี้อากาศแจ่มใส
ใช่ไง
เราทำอะไรกันดี
โอ้ยบันนี่ว่าแต่ที่บ้านเธออะได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรเพิ่มหรือยังน่ะ
ไม่มีเลย
หลังจากวันนั้นที่เธอซื้อรั้วหรือกำแพงสีรุ้งที่บ้านเธอเธอก็ไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มแล้วหรอ
ไม่มีนะ นี่แต่ว่านี่ซื้อพลุมาอันหนึ่ง นี่เหมือนถังขยะเลย
เหมือนเอาถังขยะมาวางหน้าบ้านฉันสองถังแน่
ใช่ ฉันก็อย่าเข้าไปใกล้นะ มันคือพลุ
มันเป็นพลุยังไงนะบันนี่
มันคือวัตถุไวไฟ
เฮ้ย ว้าว
นี่ สวยเลย อู้
โอ
สวยม้าก
แล้วถังขยะกระเด็นไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้
โอ้ถังขยะฉันหายอะบันนี่
อ่า เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ให้
<laughs>
ว่าแต่สวยไหม
สวยน่ะ
ทุกคนว่าสวยเปล่า
ฉันก็ว่าสวย
ถ้าสวยกดไลค์ให้บันนี่ด้วย บันนี่ซื้อมาสองอัน
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
นี
ว้าว
่ โว้ วสวยงามมาลามฉาม
ฮ่าสวยมากเลยน่ะ
ใช่ เล่นไปเล่นมาเลยบันนี่ชักจะเริ่มหิวหิว
โอ้ยแต่บันนี่
อะไร
เธอไม่เบื่อไก่บ้างหรอ
ก็เบื่อแล้วนะลุงทำแต่ไก่อะทำแต่ร้านไก่ น้องๆก็งงว่า เฮ้ย บันนี่เป็นกระต่ายกินไก่ได้ไง ทำไมบันนี่ไม่กินแครอท
ใช่
บันนี่อยากจะบอกว่าบันนี่เป็นกระต่ายที่เดินสองขา
แล้วยังไงต่อล่ะ
ฉะนั้นแล้ววันก่อนรถไก่ย่างผ่านหน้าบ้านบันนี่ไง
แล้วบันนี่เธอก็ได้กินไก่ย่างใช่ไหม
กลิ่นมันหอมมากเลย บันนี่ก็เลยลองกินตั้งแต่วันนั้นบันนี่ก็เลยชอบกินไก่
โอ้อย่างนี้นี่เอง
ใช่ ทุกคนก็เลยบอกว่า เฮ้ย บันนี่เป็นกระต่ายบันนี่กินไก่ได้ไง บันนี่กินได้ แต่ว่ากระต่ายจริงๆกินไม่ได้
<laughs>
ใช่ไหมชายเกิล
ใช่กระต่ายกินแครอทกินผักน่ะ
ใช่
เธอนี่ไม่เหมือนกระต่ายปกติเลยเนาะ
ส่วนชายเกิลพูดแบบนี้ฉันจะกินหัวเธอนะ
โอ้ย้
โอ ยไปร้านลุงดีกว่า
ฉันว่าเหตุผลหลักๆที่เธอกินแต่ไก่น่ะก็เพราะว่าร้านลุงมีแต่เมนูไก่ด้วยแหละ
เออนั่นน่ะสินะลุงไม่ทำหลากหลายเลยอ่ะบันนี่กินหลากหลายแต่ลุงทำไม่อย่างเดียวนี่บันนี่งงนี่
<laughs> วันก่อนนะชายเก้าก็บอกลุงว่าชายเก้าอยากกินอย่างอื่นน่ะลุงก็บ่นชายเก้ามาอย่างเดียวเลยว่าถ้าไม่กินก็ออกไปน่ะ
อุ้ยตายแล้วลุงพูดงี้ไม่ได้นะบันนี่ขึ้นเลยนะ
เธอจะไปว่าลุงเหรอ
อ่าถ้าไปว่าแล้วเราจะฝากท้องกับร้านใครอ่ะ
อ๋อนั่นสิ
เฮ้ยพูดมากชายเกิลไปร้านลุงดีกว่า
เออ งั้นเราก็ไปอุดหนุนลุงเหมือนเดิมกันเถอะ
อาบมาบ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 ี
<laughs> เพลงอะไรของเธอเนี่ย
วีว้าวถึงร้านลุงแล้วบันนี่มาถึงร้านลุงทีไรบันนี่หิวตลอดเลย
แล้ววันนี้เธอคิดไว้หรือยังว่าจะกินอะไรบันนี่
อ่านอกจากเมนูไก่ก็คิดไม่ออกเลยยาทุกคนคิดว่าเมนูไก่อร่อยไหม
ฉันว่า ฉันก็ว่าก็อร่อยนะแต่กินไปทุกวันฉันก็ก็เบื่อน่ะ
ใช่บันนี่ก็เบื่อไม่รู้ลุงจะทำอะไรนักหนาเจ็บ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 นินทานินทาบ่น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 กายเถอะเข้าร้านลุงดีกว่า
ใช่แต่ว่าก็คงทำอะไรไม่ได้น่ะ
ใช้ก็เงียบไว้เดี๋ยวจะเปิดร้านลุงแล้วนะ
โอเคฉันจะไม่พูด
สวัสดีครับลุงอ๋อสวัสดีบันนี่สวัสดีชายเกอร์ไม่เจอกันนานเลยลูกคิดถึงคิดถึง
สวัสดีค่ะลุง หุย
ว้าวลุงนี่มันอะไรเนี่ยโอ้
ลุง
ว้าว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 
รอบนี้ไม่เป็นไก่แล้วเหรอลุง
ไอ้รอบนี้เป็นขาแกะตุรกี
หู
โอ
ย้
ย very good มากเลยชายเกิล
ใช่ชายเก้ากับบันนี่กำลังบ่นอยู่เลยว่าลุงทำเป็นแต่ไก่
ไอ้ไม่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 รอบนี้ลุงไม่เป็นแต่ไก่แน่นอนพอดีว่าเนี่ยลุงเนี่ยรับแม่ครัวมาใหม่วันก่อนนะเห็นเขาเดินด้อมด้อมมองมองด้อมด้อมมองมองอะไรสักอย่างลุงก็เลยว่าเฮ้ยใส่ชุดอย่างกับแม่ครัวเลยลุงก็เลยทาบไปทาบทามมาว่าเอ้ยมาทำงานร้านลุงไหมเนี่ยลุงก็เลยแบบได้แม่ครัวใหม่ขึ้นมาแม่ครัวเขาไม่ค่อยพูดพร่ำพรำเพลงไม่ค่อยพูดจาอะไรนะแต่ตัวอ้วนไปหน่อยแต่ถือว่าทำกับข้าวได้เจ๋งมากแต่ไม่รู้ทำไมกลางค่ำกลางคืนเนี่ยชอบหาตัวอะไรไม่รู้เหลืองๆนะวิ่งไปวิ่งมาลุงก็คิดว่าหนูแสดงว่าแม่ครัวเนี่ยหาหนูตลอดกำจัดหนูให้ร้านลุงด้วยโอ้ยเวลีกูดมากเลย
เออ โอ้ยแต่ลุงมั่นใจใช่ไหมน่ะว่าเขาหาหนูเพื่อกำจัดแต่ไม่ได้เอามาทำเป็นเมนูอาหารน่ะ
ไม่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 หาหนูกำจัดแน่นอนลุงคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะเขาแบบพยายามเอามีดมาฟันชะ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 ตลอดเลยลุงก็เลยไว้ใจให้อยู่ร้านตลอดเลยตอนกลางคืนนะโอ้ยหาหนูแน่เลยนั่นตัวเหลืองๆแต่ไม่ใช่บันนี่นะ
เออนั่นสิฉันว่า <laughs> เธอเข้าไประวังเขาคิดว่าเธอเป็นหนูนะ
เออบันนี่ระวังนะ โอ้โหแต่ว่าเออเลือกข้ามนี้เรื่องประเด็นนี้ไปก่อนครับทุกคนหูยขาแกะตุรกีนี่หอมหอมโอ้โหจัดจานได้สวยงามอลัมฉ่ำมากเลยครับคุณลุง
ใช่
ใช่แม่ครัวคนนี้นี่เขาจบมาจากแดนอ่าแดนอะไรนะ เออแดนอะไรสักอย่างมาจากต่างประเทศอะไกลแสนไกลอะ
เฮ้ยลุงนี่โชคดีมากเลยนะเนี่ยมาเจอเขาอะ
ใช่ลุงโชคดีมากเลยลุงจ้างมาเท่าไหร่เนี่ยแพงไหมโหยดูจากอาหารแล้วน่าจะแพงแพงเนาะอ่าฟรีนะ
โห
โอ้
ทำขนาดนี้อุ้ยลุงไม่ต้องเสียตังค์เลยเหรอ
ไม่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 ทุกคนลองกินดูก่อนอย่าพูดเยอะดูหรอ
ได้เลยได้เลย
กลิ่นใช้ได้เลยนะเนี่ยโอ้ยมีผักมีบรอกโคลีมีขาแกะแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายมีน้ำซอสจุยซี่โอ้ยกูดมากวันนี้ก็ชิมนะ
หอมมากอะ รสชาติมันดีมากเลยลุง่
ใช
โอ้ยลุงน่าจะจ้างเขามาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
ยิ่งกินยิ่งอิ่ม แย่งของชายก็ไปก่อนเลยยำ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 
บัน บันนี่ ถ้ากินทีนึงปากยาวจังเลยนะบันนี่
อ้าวชายก็ก็แย่งของฉันเนี่ยเธอก็ปากยาวอย่างเลยนะลุงว่าแต่แบบโอ้โหอาหารอร่อยขนาดนี้เนี่ยอยากเห็นหน้าพ่อครัวแม่ครัวของคุณลุงแล้วเนี่ยไอ้เชิญเลยหลังร้านเนี่ยลุงไม่เข้าไปส่งนะเดี๋ยวลุงจะรอรับลูกค้าคนต่อไป
<laughs> โอเคได้เลยลุง
ไปไปฮะวันนี้ถือโอกาสเลยนะขอวิสาสะเข้าไปดูแม่ครัวลุงหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ครัว
อุ้ยใช้เขาเงียบไว้
โอ้ย
อุ้ยเขามองอะไรเนี่ยอุ้ยแต่ว่าขาแกะเต็มโต๊ะเลยเนาะ
ใช่บันนี่
โอ้โหแต่เขาต้องต้องมองมองทำอะไรอยู่เนี่ย
เอเขามองอะไรเขาหาหนูแบบที่ลุงว่าแน่เลยนะฉันว่านะ
ใช่ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะใช้ก็เข้ามาในข้างในที่ปิดประตู
โอ้เดี๋ยวแอร์ออกใช่ไหม
ใช่ นี่เขาหาอะไรเอ้ยเขาหาอะไรเนี่ยเอ้ยเขาด้อมด้อมมองมองฉันก็อย่าไปเกะกะเขานะเอ้ยอุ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 ้ย
เอ๊ะ โอ้ ฉันก็ว่า แบบที่ลุงว่าเลยว่าเขาไม่ค่อยพูดน่ะ
ใช่ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะแล้วไปขวางประตูแล้วเราจะออกไงตัวอ้วนๆด้วยดูสิ
โอ้ยนั่นสิเขาทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะบันนี่
นั่นน่ะสิ
เอ๊ะบันนี่ฉันก็ว่าเราออกไปที่ลุงดีกว่านะ
เหรอ
ว้าย
อ้าว ชายเกิลเป็นไรเนี่ย
เมื่อกี้แม่ครัวเดินมาหาชายเกิลแล้วก็ฟันชายเกิลเลยนะ
เฮ้ยจริงเปล่าวันนี้มองไม่ทันคนเห็นเหมือนที่ชายเกิลเห็นหรือเปล่า
เฮ้ยบันนี่แต่ว่าทำไมบันนี่เธอไม่เป็นอะไรเลยอะ
เฮ้ยกลัวแล้วว่างั้นบันนี่ขอออกนอกห้องก่อนนะ
เอ้ยว้ายแม่ครัวอย่าหั่นอย่าแล่เนื้อ
ไอ้จะหั่นชายเกิลแล้วปล่อยชายเกิลเดี๋ยวนี้นะ
ว้า ย เออ
ปล่อยชายเกิล อุ้ยแม่ครัวนี่โหดมากเลยอุ้ยหั่นชายเกิลใหญ่เลยนี่แน่เนี่ยอ่ะ
บันนี่เธอก็โดนแล่เหมือนกันเหรอเนี่ย
ใช
ฉัน่ว่ามันไม่ปกติแล้วนะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นเราต้องรีบบอกลุงนะลุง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 ไอ้ไรบัดดี
เมื่อกี้ชายเกิลไปในครัวมาใช่ไหมชายเกิลโดนแล่เนื้อ
ใช่ ยบันนี่ก็โดนด้วยลุงลุงไม่ได้ยินเลยเหรอไม่มีทางไผ่แล่เดือแม่ครัวลุงไงเออเป็นไปไม่ได้แม่ครัวคนนี้นี่ทำอาหารอย่างเดียวไม่แล่เนื้อใครอุ้ยลุงไม่เชื่อเลยย่า
แม่ครัวไง โอ้ย ใช่เราจะทำยังไงให้ลุงเชื่อดีอะ
ลุงลองเข้าไปดูสิเมื่อกี้ลุงก็เพิ่งเข้าไปดูมาก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอุ้ยแสดงว่าเขาจัดการเลือดจัดการทุกอย่างไปมาก
ลุง ลุงได้บอกไหมว่าแม่ครัวคนนี้เป็นเชฟอาหารแปลกน่ะ
เออใช่ใช่แม่ครัวคนนี้เป็นเชฟอาหารแปลกจับตาดูแม่ครัวของลุงให้ดีเลยนะบันนี่ขอเตือนไว้ก่อน
ถ้าวันดีคืนดีแม่ครัวอยากทำเนื้อกระต่ายขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงล่ะ
วายบันนี่ไม่เอาด้วยนะโอ้ยเป็นไปไม่ได้แม่ครัวไม่ทำเนื้อกระต่ายหรอกพวกเธอก็คิดกันไปไกลแล้วกลับบ้านไปไปไปกินอิ่มแล้วชอบมาป่วนลุงตลอดเลยเกิลพูดยากเลยนะกับลุงเนี่ย
ใช่ลุงไม่เชื่อเลยอ่ะ
ไปงั้นเรากลับบ้านไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
งั้นกลับบ้านก็ได้ลุงไว้เจอกันใหม่วันอื่นนะ
บ๊ายบาย เกิลฉันว่าคืนนี้เราต้องมานั่งจับตาดูแม่ครัวของลุงแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะลุงบอกว่าลุงให้แม่ครัวอยู่ในร้านตลอดเลย
ใช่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 โอเคนะถ้างั้นตามนั้นเดี๋ยวคืนนี้เรามาจับตามองแม่ครัวของลุงกันดีกว่า
โอเค
ชายเกิลเราต้องจับตาให้ได้เลยนะ
ต้องไปจับให้คาหนังคาเขา
ถูกต้องฉันว่าแม่ครัวคิดแผนการอะไรสักอย่างอยู่ในห้องครัวแน่นอนเลยเฮ้ยอะไรอะ
เมื่อกี้เธอเห็นหรือเปล่าว่าตัวเหลืองๆมันกระโดดออกมาจากร้านน่ะ
เฮ้ยฉันเห็นหายไปไหนแล้วอะ
มันเหมือนเป็นมนุษย์ตัวจิ๋วเลยน่ะ
เฮ้ยมันวิ่งหนีออกจากร้านไปแสดงว่าในร้านต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยชายเกิลฉันว่าแล้วมันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆในร้านของลุงเนี่ย
แล้วในร้านลุงก็ต้องมีแค่แม่ครัวนี่นะ
ไม่รู้แหละปืนฉันพร้อมมากคราวนี้
เราต้องไปจับให้คาหนังคาเขาเลย
เฮ้ยนั่นแม่ครัวเปล่า
มีเรื่องไม่ปกติเกิดขึ้นกับที่ร้านลุงแล้วเฮ้ย
เฮ้ย ชายเกิลแม่ครัวมีสองคน
ใช่ดิ
อุ้ยหน้าตาไม่เหมือนกันด้วยเกิลแม่ครัวคนละคนกันอุ้ยชายเกิลระวังชายเกิลระวัง
ชายก็ว่าแม่ครัวต้องตามหาตัวจิ๋วที่วิ่งออกมาเมื่อกี้แน่เลยนะ
ชัวร์แน่เลยเฮ้ยมันมาหาเราว้ายมันนี่หนีก่อน
ว้ายหนีหนีหนีก่อน เอ้
นี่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 
ยว้ายแม่ครัวตามชายเก้าอยู่
ชายเกิลระวังมันจับ
อุ้ยบันนี่ระวังนะเธอใส่เสื้อเหลืองด้วยน่ะเฮ้ยว้าย
นี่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  โอ้ยชายเกิลดีมาก
ฉันก็จัดการแม่ครัวไปได้แล้วหนึ่งตัว
โอ้ยอีกตัววิ่งมาแล้ว
ว้ายบันนี่เธอระวัง
ว้ายมันนี่โดนจับ
เฮ้ยดิฉันช่วยเอง
อ้า
เฮ้ย บันนี่ฉันช่วยเธอไว้ไม่ทันแต่ว่าฉันจัดการแม่ครัวไว้ให้ได้หมดแล้วนะเฮ้ยบันนี่
เฮ้ย ชายเกิลนี่มันตัวเหลืองที่หนีแม่ครัวนี่คุณขุนชายเกิลมาที่ฉันแป๊บหนึ่ง
ทำไมเหรอ
ฉันว่าแม่ครัวพวกนี้ต้องมาจากในเกม Little Nightmare แน่เลยเฮ้ยชายเกิลแม่ครัวมาอีกแล้ววายแล้วมันหั่นบันนี่ชายเกิลก็ทิ้งให้มันหั่นบันนี่เฉยเลย
ว้า ย เดี๋ยวชายก็จัดการให้อุ้ยบันนี่
ว้า
มันเล่เนื้อบันนี่แล้ว